สวัสดีครับวันนี้ครับวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับ ที่อำเภอประจันตคามนะอำเภอประจันตคามปราจีนบุรีนะครับ มาดูลูกหลานนะเกณฑ์ทหารนะครับวันนี้มีเกณฑ์ทหารนะวัดแจ้งนะบริเวณวัดแจ้งนะ กำลังจะเข้าไปในงานครับนะครับอยู่ข้างในนะครับเป็นอาคาร นะครับ ที่วัดแจ้งนะวัดแจ้งของ อำเภอประจันตคามปราจีนบุรีนะครับนะ นะครับ สักครู่เดี๋ยวไปด้านในกันนะครับผมติดทางรถไฟนะครับนะครับ นี่ครับเข้ามาด้านในฮะเป็นโรงเรียนนะฮะนะครับสำหรับวัดศรีนะครับวัดศรี อำเภอประจันตคามนะครับร่มรื่นนะฮะ ใช้เป็นสถานที่ เกณฑ์ทหารประจำปีหกสิบเจ็ดนะครับวันที่ หนึ่งนะครับเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนะครับ อยู่ข้างในอาคารนะฮะมีอาคารอเนกประสงค์อยู่นะครับนะ นะครับไม่ได้จับที่อำเภอจันตคามนะครับ นะครับนี่บรรยากาศฮะจอดมอเตอร์ไซค์แล้วไว้รถยนต์นะฮะด้านหลังวัดนะครับนี่ครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะ ญาติญาตินะครับพาลูกหลานมาเกณฑ์ทหารนะฮะ เจ้าที่นะครับหลายๆฝ่ายก็เริ่มมานะครับ เริ่มมานะครับผมไปข้างในดูครับบรรยากาศครับผมด้านในครับ ครับบรรยากาศด้านในนะครับในอาคารนะครับก็เริ่มนะครับ วัดตัวนะครับวัดตัววัดอะไรกันแล้วนะครับนะด้านในนะครับด้านในอาคาร บรรดาญาติญาตินะฮะญาติญาติก็นั่งบรรยากาศฮะนั่งรอนะครับนั่งรอญาติญาตินะฮะ นะครับก็จะมีข้างในก็จะมีลานเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะครับใครมาบนมาไหว้ก็ได้นะฮะที่นะครับวัดศรี ประจันตคามนะครับนะครับ นี่ครับอาคารนะครับตัวอาคาร ตอนเช้าก็มารวมกันที่นี่นะมารวมกันนี่ครับ แต่ละตำบลนะครับสี่ห้า เก้าสิบตำบลนะนะครับ นี่ครับมาผ่อนผันมาคัดเลือกกันตรงนี้นะครับ <coughs> นี่ครับเป็น บรรยากาศนะท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะก็นะครับ นี่ครับ นะครับ คนไหนที่นับถือนะก็มาไหว้นะครับมาเคารพบูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะนะครับ สำหรับคนที่เชื่อที่นับถือนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ นะครับอาคารนะคัดตัวแล้วแล้วก็จะไปวัดนะครับในอาคารนั่นแหละจับฉลาก ตอนนี้ญาติๆก็อยู่รอบๆบริเวณนะฮะบริเวณกว้างนะฮะ ริมทางรถไฟนะครับอำเภอจันทคามนะฮะบรรยากาศ นะครับนี่ครับ เกณฑ์ทหารปีหกเจ็ดครับ วันที่หนึ่งเมษายนนะฮะ ปราจีนบุรีครับผมพิกัดนะครับ เดี๋ยวไปด้านในกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศฮะบรรยากาศนะครับด้านในฮะบรรยากาศด้านในครับ นี่สำหรับคนที่เกณฑ์นะฮะคนที่เกณฑ์คนที่เกณฑ์จับฉลากนะฮะ แต่คนที่สมัครเดี๋ยวรอนะฮะเดี๋ยวรออีกพักหนึ่งคนที่สมัครนะครับนะ ครับบรรยากาศนะครับ ใครสละสิทธิ์นะครับ ก็มาที่โต๊ะนี้นะครับใครสละสิทธิ์ที่จงลงไว้ผ่อนผันไว้นะครับก็มาสละสิทธิ์นะครับใครจะไม่สมัครก็ต้องรออีกทีหนึ่งนะฮะนะครับ นี่บรรยากาศในงานนะมาดูนะครับมาดู ครับ นี่ครับบรรยากาศคร่าวๆนะฮะบรรยากาศรอบๆบริเวณวัดนะวัดพระศรีนะวัดพระศรี อำเภอประจันตคามนะ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมประมาณแปดเก้าโมงครับ ขั้นตอนการเกณฑ์ทหารประจำปีหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดนะครับหนึ่งเมษายนนะครับ
สราวุธหนูเข็มสราวุธหนูเข็ม
บรรยากาศนะ
ณัฐกิจสิทธิจะโปะ ณัฐกิจ สิทธิจะโปะ ธีรศักดิ์วง
บรรยากาศนะครับร่มรื่นนะฮะบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ภายใน วัดศรีนะครับ จันทคามนะฮะบรรยากาศร่มรื่นนะครับนะครับอีกย่านหนึ่งนะครับนะครับ อากาศร่มรื่นนะครับหนึ่งเมษายนหกหกเจ็ดครับ นะครับบรรยากาศนะครับ ใน ภายในอาคารนะฮะอาคารที่จะรอจับฉลากกันนะครับ นะครับ เรียงตำแหน่งกันไว้แล้วนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ อากาศมันร้อนนะครับอากาศร้อนนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศพาชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับมีบ่อมีปลาด้วยนะครับ นี่ครับปลา บรรดาญาติๆนะครับก็พากันมา นั่งนะครับมีที่นั่งพักผ่อนนะครับดีนะครับ ถ้าสถานที่อำเภอจะแคบไปนะครับผมนะครับมีปลาปลา นะครับบรรยากาศ ดีครับผมร่มรื่นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะฮะเข้ามาคัดอีกทีหนึ่งนะครับวัดรอบอกนะครับวัดรอบวัดตรวจร่างกายนะครับข้างใน ก็จะเป็นน้องๆประเภทสองก็มีนะนะ นะครับที่เป็นประเภทสองที่ว่า ไม่ได้เป็นชายแท้นะครับนะก็ ทำตามขั้นตอนนะครับนะครับประมาณนี้ครับ บรรยากาศข้างในนะครับตรงที่คัดกรองฮะคัดกรองครับ คัดกรองนะครับว่าเราจะได้ สัดส่วนไหมหรือว่าสมบูรณ์ไหมนะครับประมาณนี้ครับนะทำเข้าตามกระบวนการนะฮะ นะครับ ทำหน้าที่ลูกผู้ชายนะนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะ ก่อนที่จะจับนะครับผ่านแล้วก็ไปรอจับใบดำใบแดงนะครับ หนึ่งเมษาหก เจ็ดนะครับหนึ่งเมษาหกเจ็ดครับผม บรรยากาศนะครับบรรยากาศกำลังคัดตัวนะครับคัดกรองคัดกรอง บรรยากาศรอจับนะที่วัด ตัวผ่านแล้วก็รอจับฉลากนะครับ นะครับรอนะครับ นะครับสละสิทธิ์คนที่สละสิทธิ์ก็นะครับ บรรยากาศนะบรรยากาศ
นาย
นี่คือจุดผ่อนผันนะจุดผ่อนผัน แล้วก็สละนะครับสละสิทธิ์ผ่อนผันคือจุดนี้นะ ใครผ่อนผันไว้นะสละสิทธิ์เพื่อจะจับหรือว่าเพื่อสมัคร ก็มาจุดนี้นะครับนะนะครับจุดนี้ยกเลิกที่สมัครที่ผ่อนผันไว้นะครับ
นายนิพัฒน์บุภา
บรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ยังรอคิวกันอยู่นะครับนะ ครับบรรยากาศนะครับ รอคัดแยกแต่ละตำบล